สวัสดีครับผมดีโอลักซัสแล้วก็นอกเหนือจากงานประจำที่สำคัญของผม นั่นก็คือการเอาใจเมียไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม ในวันนี้ผมจะไปจับปลาครับ ซึ่งผมได้ยินเธอพูดมา สองสาม วันแล้วว่า เธออยากทำแกงไตปลาอร่อยๆให้ผมทาน ซึ่งผมก็ลงทุนโดยการลงไปดำน้ำว่ายน้ำมุดโพรงแล้วก็เอื้อมมือไขว่คว้าหาปลาตัวนั้นที่เธอต้องการ เพียงแค่อยากให้เธอยิ้มแล้วก็ทำอาหารอย่างมีความสุขเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ตามประสาคนรักเมีย ไอ้เจ้าปลาตัวนี้มันก็ค่อนข้างดุร้ายนะครับ ด้วยความที่มันมีฟันที่แหลมคม แล้วก็สัญชาตญาณของมันเป็นนักล่า แล้วก็ถ้าเกิดผมโดนมันกัดหรือว่ามันฉกเข้ามาแล้วก็ ปากเบ้อเร่อของมันก็จะฉกเข้าไปในเนื้อผมทะลุหนังกำพร้าแล้วก็ดูดเลือดของผมอย่างดูดดื่ม มันจะดูดผมจนกว่าผมจะแห้งเหือดแล้วก็ตายลงไปในน้ำเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมีคนตายห่าลงไปแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนในคณะเดินทางครั้งนี้ เอออืมแต่แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนเก่งนะครับ ก็ไม่ได้อยากชมตัวเองนะครับแต่ผมก็เป็นคนเก่งจริงๆเลยล่ะ ที่ว่าจับปลาได้ โอ๊ยมันมันก็มันก็ดิ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยต้องอาศัยถุงมือ นอกจากถุงมือแล้วผมก็อาศัยความกล้าหาญ ไม่ว่าผมจะโดนมันกัดในสภาพขนาดไหนผมก็ไม่ย่อท้อแล้วก็นึกถึงหน้าเมีย แล้วก็นึกถึงรอยยิ้มของเธอ ผมเกือบลื่นตกตะไคร่น้ำตายห่าไป แต่ถ้าไม่ได้รองเท้าคู่นี้ช่วยชีวิตของผมเอาไว้ ผมก็คงไม่ได้มานั่งพูดจาเลอะเลือนให้พวกคุณได้ฟังกันอยู่ณตอนนี้ หลายคนคิดว่าผมเพ้อเจ้อ แต่ทุกความเพ้อเจ้อของผมก็อุดมไปด้วยความรักและความจริงใจที่จะมีให้กับเธอ เฮ้ยที่รัก ฉันฉันฉันได้ปลาที่เธอต้องการแล้วนะ แล้ววันนี้ฉันจะไปกินแกงไตปลาที่เธอทำ รักเธอนะ โอโบ